พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกล ใจฉันจึงได้มาใกล้
นะครับทางนี้นะครับขออนุญาตนะครับ
ก็คือเมื่อคืนมีโอกาสได้เข้ามาดูตอนที่ set up ใช่ไหมคะก็ยังไม่เห็นที่แบบว่าเต็มเต็มอย่างนี้อะไรเงี้ยพอเข้ามารู้สึกแบบ เฮ้ยงานวัดชัดๆอ่ะ แล้วยังไม่อะไรเท่ากับว่าเราเห็นแบบว่าพี่ๆสื่อน้องๆนะคะ ใส่ชุดลายดอก แล้วก็ใส่เสื้อลายสก๊อตให้เข้ากับธีมงานเรารู้สึกแบบว่าเออมันสนุกจังเลยแล้วคิดว่าวันงานวันนี้ต้องสนุกแน่นอน
คนไหนแต่งตัวไม่เข้าเชิญด้านนอกเลยนะฮะ พิจารณาตัวเองนะฮะ
โอ้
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 โหพี่พศก่อนเลยนะพี่พศก่อนเลยคนแรก
ไม่เคยเปลี่ยนยูนิฟอร์มเลย
โอ้โหมันนี่เหมือนกัน
อันนี้งานวัด
ถามบรรยากาศ
ครับก็จริงๆต้องบอกงี้ฮะต้องขอบคุณทุกฝ่ายเพื่อนๆเราเริ่มต้นด้วยความรักนะฮะแล้วก็พอดีว่ามีเพื่อนๆที่รักกันช่วยกันจนทำให้งานเนี้ย มาได้เกือบครึ่งทางแล้วนะก็เหลือแค่งานกลางคืนอย่างเดียวก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี
ถามบรรยากาศเมื่อเช้าเนี่ยนะคะเป็นยังไง
เป็นไงบ้างบรรยากาศ
ฮิปฮอปสุดๆเป็นขบวนขันหมากที่ฮิปฮอปมากครับแล้ว ก็ตีกันมันมากแล้วก็คือมีความสุขที่ว่าเห็นพ่อเนี่ยคือคุณพ่อเนี่ยอยากมีความฝันมากคืออยากจะเห็นลูกแต่งงาน แล้วคุณพ่อก็อุตส่าห์ไปผ่าตัด
อืม
เพื่อที่จะมางานนี้และเราเห็นคุณพ่อเป็นเถ้าแก่ที่จะฝ่าเขาเรียกอะไรอะครับ
ประตูเงินประตูทอง
ประตูเงินประตูทองต่างๆเข้าไปก็รู้สึกปลื้มใจเอนี่ก็คุณพ่อก็แอบเห็นมีซึมๆนะนิดๆคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย
อะไรนะคะ
หลังจากนี้มีคำมั่นสัญญาอะไรให้แก่กันและกันไหมคะต่อพี่เอ๋
เอก่อน
<laughs> เอก็ไม่ได้ขออะไรมากขอให้รักหนูนานๆและรักหนูคนเดียว
พี่ว่านั่นก็ขอเยอะพอสมควรเลยนะ
ให้ไม่ได้เหรอ
ให้ได้
เออ
<laughs>
เขินว่ะ
แล้วพี่ป๋อล่ะคะ
ผมสัญญากับเอ๋ครับว่าหลังจากวันนี้ไปเนี่ย ผมจะพยายามเป็นคนที่ดีขึ้น ผมมีจุดด้อยของผมผมรู้บางทีผมมีความก้าวร้าวบางทีผมก็หยาบคายนะผมมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันก็หลายๆครั้งผมก็ทำให้เอ๋ก็ต้องเสียใจ หลายครั้งผมทำให้เอ๋ก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมคิดว่าหลังจากงานวันนี้
มีตุ๊กแก
กำลัง
คิดว่าหลังจากงานวันนี้แหละครับ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปก็ ถ้าเอ๋จะร้องไห้ก็คงจะเป็นร้องไห้เพราะความปิติในวันนี้ แล้วหลังจากแล้ววันต่อไปก็คงวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เอ๋จะร้องไห้เพราะผม
เราได้ยินแบบนี้เรารู้สึกไงบ้างคะพี่เอ๋
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็
ไม่เชื่อ
<laughs> คือจริงๆก็คือขอบคุณนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเอ๋ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาจะทำได้หรือเปล่า แต่ว่าแค่เขาคิดเราก็รู้สึกดีแล้ว ว่าเขาจะทำอะไรเพื่อเอ๋อะไรอย่างเงี้ย
มาถึงวันนี้พี่เอ๋รู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่แบบว่าหลายปีแล้วฝ่าฟันกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม เหมือนอะไร
ปล่อยให้มัน
เออรู้ไหมพี่เอ๋ฝ่าฟันกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยไว้ให้มัน ค่ะ
ก็รู้สึกว่าคือจริงๆแล้วคือใจเนี่ยคือดีใจมากๆที่ ลบคำสบประมาทของใครหลายๆคนว่าพระเอกกับนางร้ายเป็นไปไม่ได้
เออ
วันนี้เป็นไปได้แล้วนะคะ
เออเป็นไงล่ะเป็นไง
<laughs> มีเออเอง
มีความรู้สึกส่วนตัวอันนี้
ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ
พี่ป๋อล่ะคะ
ไม่ผมว่ามันเป็นคำถามในใจของตัวเรานะคือผมงานเนี้ยงานวัดแบบเนี้ยผมฝันมานานแล้วถ้าผมแต่งงานผมจะจัดงานแบบนี้ให้ได้ แล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับแล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆนักข่าวทุกคนก็ถามเรื่องนี้กันมานานเหลือเกินถามเรื่องงานวัดงานวัดเนี่ยมันจะเป็นยังไงถามมากันเป็นปีแล้วฮะถามประโยคซ้ำๆเป็นปีผมก็ตอบได้แค่นี้ผมก็ไม่มีภาพแต่มีภาพในใจอยู่แล้วงานวันนี้คือคำตอบ ทั้งหมดว่าความฝัน สิ่งหนึ่งในชีวิตของความฝันว่า เราฝันว่าเราอยากจะจัดงานแบบนี้แล้วมันก็กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้แล้วก็หวังว่าจริงๆมันแค่เป็นแค่วันวันหนึ่งเท่านั้นเองเราบอกเอ๋เสมอว่า สิ่งที่ มันจะยากที่สุดเนี่ยมันหลังจากนี้ ความเป็นครอบครัวความเป็นอะไรแต่ก็สัญญาว่าจะพยายามอย่างดีที่สุดที่จะประคับประคองดูแลกันให้อภัยซึ่งกันและกันและทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปให้ได้แล้วก็เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ค่ะอะไรคือสิ่งที่พี่ป๋อประทับใจพี่เอ๋จนมีวันนี้คะ
เอ๋ไว้ใจเป็นคนที่ เอ๋เป็นคนที่เราไว้ใจได้เวลาเราไปทำงานที่ไหนก็ตามแต่ ชีวิตนักแสดงเนี่ย มันต้องไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะฮะเดี๋ยวก็ต้องไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ ถ้าเรามีคู่ครองหรือคู่ชีวิตที่เราไปไหนก็ได้โดยเราไม่ต้อง มานั่งคิดว่าเขาจะไปคุยกับใคร แล้วเขาจะเป็นคนที่ไว้ใจได้อะแล้วก็เป็นคนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจตลอดเชื่อใจอยู่คนเดียวแล้วเขาก็เป็นคนไม่เปิดโอกาสให้ใครเป็นคนรักเดียวใจเดียว แค่นี้ก็พอแล้วครับ
แล้วพี่เอล่ะคะ พี่เอล่ะคะ ประทับใจอะไรในพระเอกคนนี้
คือประทับใจพี่ป๋อหลายอย่างนะ เพราะว่าคือเท่าที่เราเห็นเนี่ย อย่างพี่ๆสื่อ ก็มีหลายๆท่านที่ก็รักพี่ป๋อ แล้วก็ประทับใจในตัวพี่ป๋อด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทีมงานในการทำงานต่างๆ ก็คือมีแต่คนรักพี่ป๋อ เราก็รู้สึกว่าผู้ชายมันต้องมีอะไรดีแน่นอนอะไรเงี้ย แล้วก็พอเราได้มาสัมผัสแล้วจริงๆ แล้วก็เราว่าพี่ป๋อเป็นคนดี เป็นคนดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัว เอ๋รู้สึกว่าถ้าผู้ชายคนหนึ่งเขามีพื้นฐานที่เขารักครอบครัว เขาสามารถที่จะดูแลเราได้
ค่ะแล้วหลังจากแต่งงานวันนี้แล้วนะคะชีวิตครอบครัวนี้วางแผนกันยังไงคะ มีลูกเลยไหม
ก็วันจันทร์ก็ไปทำงานต่อ <laughs> ยังไม่มีฮันนีมูนอะไรนะครับก็ยังต้องทำงานกันต่อไปไม่เป็นไรครับเพราะว่าชีวิตเรามาจากการทำงานอยู่แล้วเราก็บอกกันไว้แล้วว่าแต่ หลังจากนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือ ก็ต้องมีน้องแหละครับ เพราะว่าเราก็เรียกได้ว่าเราคบกันมานานแล้วพ่อแม่เราก็อยากจะเห็น ลูกเห็นหลานของเราอะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้น
หาเวลานิดนึงนะ
แน่นอนแน่นอน
<laughs> มีเวลาหน่อย
ทุ่มเท่าไหร่พี่ป๋อ
หมดตัวไหมคะ
ก็สินสอดประมาณ5 ล้านครับประมาณ5 ล้าน มีเงินอย่างเดียวเลยครับ เงินสดอย่างเดียวเลยครับ
มีเงินหนึ่งเดียว
มีแหวน
แหวนนี่
กี่กะรัต
กะรัตนั้น 1.08 ใช่ไหมมัน 1.08 กะรัตครับก็เป็นแหวนที่สวยมาก
ค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ของพี่ป๋อรับขวัญยังไงคะลูกสะใภ้
คุณพ่อคุณแม่ก็จริงๆคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยคือเขาก็เตรียมของไว้ให้เอ๋ส่วนหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็แต่พ่อเขาจะมีกฎ5ข้อในการที่จะ
มีกฎ
ครองคู่ครองเรือนคิดว่าพ่อจะมาพูดบนเวทีแห่งนี้
ครองเรือน
คืนนี้ซึ่งพ่อเขาเตรียมไว้แล้วและจะไม่ยอมให้ใครขึ้นเพราะพ่อจะขึ้น ก็ตอนนี้เป็นที่หนักใจกันอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า
ไม่หนักใจหรอก
คิวอะไรเนี่ย ขำๆกันครับสนุกแต่ว่าพ่อ สิ่งที่สำคัญที่สุดจากพ่อและแม่ก็คือคำสอนของท่านนะฮะคือมากนอกเหนือจากสิ่งที่มันเป็นของนอกกายเนี่ยคือคำสอนที่พ่อจะสอนว่าหลังจากเนี้ย
อืม
การที่จะครองเรือนการที่จะมีชีวิตคู่จะต้องทำตัวอย่างไรจะต้องมีอะไรอยู่ในใจเป็นหลักในการดำเนินชีวิตบ้าง